3 ระดับการทำงานที่จะกำหนดความสำเร็จของคุณได้ทั้งชีวิต ข้อ 1 ก็คือทำเพื่อให้เสร็จ ข้อ 2 ก็คือทำเพื่อทรัพย์ และอย่างที่ 3 ก็คือทำเพื่อสุข ในระดับที่ 1 คือการทำเพื่อเสร็จ ถ้าคุณทำงานแค่เพื่อให้มันเสร็จไป คุณจะเป็นได้แค่ลูกจ้างที่ไม่ได้โดดเด่นตลอดกาล อาจจะเป็นพนักงานที่ดูนาฬิกาตลอดทั้งวัน ว่าเมื่อไหร่จะหมดวัน เมื่อไหร่ฉันจะได้กลับบ้านไปนอนสบายๆสักที เมื่อไหร่จะถึงวันเสาร์อาทิตย์ ฉันจะได้นอนตื่นสายได้สบายๆ หรือเขาอาจจะเป็นกรรมกรที่ถามเพียงคำถามเดียวว่าไอ้บ้านที่กำลังสร้างอยู่เนี่ย เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีวะ ตอกตะปูจนมือเคล็ดแล้วเนี่ย อะไรประมาณนี้ นี่คือสาเหตุที่คนมากมายทำงานหนัก แต่ก็ยังยากจนอยู่ ก็เพราะว่าคนกว่า 80% ของโลกในการทำงาน เพื่อทำให้มันเสร็จๆไปนั้น ก็คือหมายความว่าเมื่อเขาได้รับงานที่มอบหมายมา เขาก็จะหาทางทำมันให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะได้ไม่มีงานอีกต่อไป พวกเขาใจจดใจจ่ออยู่กับความสบาย จดจ่ออยู่กับเวลาพักผ่อน คิดถึงแต่เวลาตอนตอกบัตรหรือสแกนนิ้วกลับบ้าน คิดถึงตอนที่ได้นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน พวกเขาจะทำงาน1วันเพื่อรอเลิกงาน ทำงาน1อาทิตย์เพื่อรอวันศุกร์ ทำงาน1เดือนเพื่อรอสิ้นเดือน ทำงาน1ปีเพื่อรอปีใหม่ และทำงานทั้งชีวิตเพื่อรอเกษียณ นับว่าเข้าข่ายรักบ่ายวันศุกร์สนุกวันเสาร์แล้วมาเศร้าคืนวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตที่คลาสสิกมาก แน่นอนว่าการทำเช่นนี้ไม่ได้เป็นความผิดแม้แต่น้อย แต่ขอแค่ให้จำไว้ว่า ถ้าทำงานแบบนี้รับรองว่าคุณจะไม่มีวันเป็นเศรษฐีหรือประสบความสำเร็จสูงสุดได้เลย ฟันธงและก็การันตี 100% ส่วนระดับที่2 ทำเพื่อทรัพย์ อันนี้ก็อาจจะรวยนะ อาจจะอยู่อย่างคนที่ทุกข์ใจ อาจจะเครียดแล้วก็ไม่เป็นที่จดจำในทางที่ดีก็ได้ เขาหรือเธอก็อาจจะเป็นนักการตลาดที่ทนทำงานหนัก ทำงานหนักอยู่กับเจ้านายที่มีนิสัยแย่ๆ และก็องค์กรที่ขายอบายมุขให้กับประชาชน เนื่องจากอย่างน้อยสิ่งนี้ก็ทำให้คนคนนั้นรวย แม้จะแทบไม่ได้มีวันหยุด แทบไม่มีอิสรภาพ แทบไม่ได้ดูแลตัวเอง และก็งานของเขาก็ไม่ได้ทำให้จิตใจของคนสูงกว่าเดิมเท่าไหร่นัก เขาอาจจะเป็นนักธุรกิจที่พยายามทำกำไรให้กับบริษัทสูงสุด อาจจะโกงบ้าง หลอกบ้าง ด่าว่าลูกน้องบ้าง ดูถูกพนักงานที่ทำไม่ดีบ้าง คนเกลียดฉันก็ไม่ได้เป็นไร ทำชั่วบ้างก็ไม่เป็นไร ฉันทำกำไรได้ก็พอแล้ว หรือจะเป็นเซลล์ที่พยายามขายของแล้วก็ปิดการขายให้ได้มากที่สุด โดยใช้ทั้งการตื้อ การตาม การพูดชวนเชื่ออย่างน้ำไหลไฟดับ โดยเอาจำนวนทรัพย์ที่ตัวเองจะหาได้เป็นที่ตั้ง และก็เอาความสุขของลูกค้าไว้ที่หลัง เธอมองลูกค้าทุกคนเป็นเหมือนกับหน่วยเงินเดินได้ที่จะช่วยให้ชีวิตของเธอสบายขึ้น หากว่าเธอขายของได้สำเร็จ นี่คือระดับของการทำงานเพื่อเงิน ซึ่งแน่นอนว่าการทำงานระดับนี้จะทำให้คุณร่ำรวยกว่าการทำงานระดับแรกมากมาย แต่คุณอาจจะต้องสูญเสียสุขภาพอาจจะต้องสูญเสียเพื่อน และก็แลกมาด้วยความสุขจากการได้ทำสิ่งที่รักท่ามกลางคนที่รัก และก็ทำสิ่งที่เพิ่มพูนความรักในใจคน ต่อมาระดับที่3ก็คือทำเพื่อสุข อันนี้คือที่สุดของการทำงานและเงินจะตามมาแน่นอน หากหมั่นพัฒนาตนเอง ก็อาจจะเป็นแม่ค้าก็ได้ อาจจะเป็นแม่ค้าที่ตัดสินใจเปิดร้านอาหาร เพราะว่าตัวเองชอบทำอาหาร แต่อยากให้คนจำนวนมากมีความสุขจากการได้กินของอร่อยด้วยฝีมือของเธอ เธอก็จึงเลือกทำเลที่ดี ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ ตกแต่งร้านสวยๆ แล้วก็โฆษณาชวนคนมามากมาย เพื่อที่จะลิ้มลองความสุขจากอาหารที่เธอทำด้วยความสุข หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบรักษาคนนะ อาจจะเป็นคุณหมอที่ชอบรักษาคนไข้เป็นชีวิตจิตใจ จึงตัดสินใจที่จะเปิดโรงพยาบาลขนาดเล็ก แต่คุณภาพสูงเป็นของตัวเอง ไม่ใช่แค่ทำเพราะอยากได้กำไร แต่ทำเพราะอยากให้คนในพื้นที่มีสุขภาพที่ดี ในขณะที่ตัวเองก็มีความสุขกับการช่วยเหลือคนมากขึ้น หรืออาจจะเป็นโค้ชก็ได้ อาจจะเป็นโค้ชที่ทำงานสอนคนทุกวัน แล้วก็เปิดสัมมนาครั้งมหึมา ส่วนหนึ่งก็เพื่อทำกำไร แต่อีกส่วนก็คือชอบที่จะเปลี่ยนชีวิตของผู้คน ชอบที่จะเห็นรอยยิ้มของคนที่เกิดจากความสุข ชอบเห็นน้ำตาแห่งความปิติที่เกิดจากการเข้าใจชีวิต ความสุขของเขาก็คือการได้ให้แรงบันดาลใจคน และก็อยากจะแบ่งปันความสุขนี้ไปให้กับทุกคน การทำในระดับสูงสุดก็คือการทำเพื่อความสุข แต่สุขที่ว่านี้ไม่ใช่แค่สุขของตัวเอง แต่เป็นสุขของคนอื่นด้วย การทำเพื่อสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาชีพที่ทำ หากทำโดยเน้นว่าฉันจะเพิ่มความสุขในใจของตัวเองและคนอื่นให้ได้มากที่สุด นั่นคือการกระทำสูงสุด ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นธรรมแทนก็ได้ เป็นธรรมธรรมะนะคนที่ทำเพื่อสุขจะเกิดความท้อแท้ยากที่สุด เพราะความสุขไม่เหมือนจำนวนงานหรือว่าจำนวนเงิน เพราะมันเป็นทรัพยากรภายในที่ผลิตได้ไม่มีวันหมด ตราบใดที่เรายังมีความสุขที่ได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และตราบใดที่เรายังมีความสุขที่เห็นคนอื่นยิ้มได้เพราะสิ่งที่เราทำ พลังของการทำงานจะไม่มีวันหมด หรือถึงแม้มันจะลดน้อยลงไปบ้าง แต่มันก็จะกลับคืนมาใหม่ในวันรุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นสิ่งที่ควรจำไว้เสมอก็คือ หากเราทำงานเพื่ออะไร เราก็จะสุขเพราะสิ่งนั้นหากเราทำงานเพื่อเสร็จ เราก็จะสุขตอนที่งานเสร็จ ก่อนหน้านั้นก็ต้องทนทุกข์ตลอด และเมื่อมีงานใหม่เข้ามาก็จะเริ่มทุกข์อีกทันที หากเราทำงานเพื่อทรัพย์ เราก็จะสุขเฉพาะตอนรับทรัพย์ ตอนไหนยังไม่ได้ทรัพย์ ก็ยังไม่ได้สุข และงานไหนทำแล้วได้ทรัพย์น้อยก็สุขน้อยจนบางครั้งทำให้เป็นคนที่เกี่ยงงาน หน้างอคอหัก และก็หน้าเงินด้วย แต่ถ้าหากเราทำงานเพื่อสุข เราก็จะสุขตอนที่ได้ทำงาน และตอนที่ได้ทำให้ผู้อื่นมีความสุข ซึ่งส่งผลให้การทำงานเป็นเหมือนกับการได้รับผลตอบแทนในตัวของมันเอง โดยไม่ต้องรอให้ความสุขภายนอกมาถึง นอกจากนั้นหากเราทำงานเพื่อรอให้คนยอมรับและชื่นชม เราก็จะสุขก็ต่อเมื่อมีคนมายอมรับและชื่นชม หากเราทำงานเพื่อชนะคนอื่น เราก็จะสุขต่อเมื่อได้ชนะคนคนนั้น แต่ถ้าหากเราทำงานเพื่อการเรียนรู้และเติบโต เราก็จะสุขทุกขณะที่กำลังเรียนรู้และเติบโต สิ่งสุดท้ายที่ควรจำเกี่ยวกับ 3 ระดับของการทำงานก็คือความจริงที่ว่าการทำงานในระดับที่สูงขึ้น จะส่งผลให้ได้รางวัลของการทำงานในระดับที่ต่ำลงมาด้วยเสมออย่างเช่น ถ้าทำงานเพื่อเสร็จอย่างเดียว ก็จะได้เสร็จแต่ได้ทรัพย์และได้สุขน้อย ถ้าทำงานเพื่อทรัพย์อย่างเดียว ก็จะได้ทรัพย์และเสร็จด้วย แต่ได้สุขน้อย แต่ถ้าทำงานเพื่อสุขของตนเองและผู้อื่น ก็จะได้เสร็จได้ทรัพย์ และก็ได้ความสุขด้วยอย่างแน่นอน